ขอโทษนะครับโทษนะครับทางไปประเทศไทยไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นเนี่ย
เอ้าจริงเหรอแล้วพี่กลับได้ไหมตอนเนี้ย
กลับไม่ได้
แล้วให้พี่ทำไงตายแล้วทีนี้
อยู่นี่ก่อนค่ะ
อยู่นี่ก่อนใช่ไหมเราจะพา
อยากให้น้องพูดไทยอะไรพี่มันเหมือนดูไม่ไม่ใช่คนเมียนมาให้น้องพูดไทยใหญ่ใช่ไหม
อ๋อเหรอ อ๋อผมอ๋ออ๋อพูดพูดเว้าไทยใหญ่
มันเหมือนอยู่บ้านตัวเองยังไงไม่รู้ตอน
เว้า เว้าเว้าไทยใหญ่เว้าไทยใหญ่
อ๋อ <laughs> ลาดกำไตลาดกำไตเออ
อ่ะ เออ เออกำใจได้ไหมกำใจคำใจใหญ่กำกำใจใหญ่ชื่ออะไรเนี่ยชื่อซื้ออย่าง
ใช่กำไต ซื้อซื้อนางหัวค่ำ
นางหัวค่ำคนนี้นางอย่าง
นางแตงโม
โอ้ยเป็นตะกินแท้ <laughs> น่าจะแซบอันนี้จะพาอ้ายไปใส่ สิพาอ้ายไปใส่
โจมากินข้าวที่ร้านชิ
ไปกินข้าวเนาะโอเคโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนป่ะรถมาข้างหลัง
อันนี้ก็ไม่ต้องเก็บเนาะพี่เนาะเอาทิ้งไว้นี่เนาะไม่ต้องเก็บ
ฮะ ป่ะป่ะ อะไรไม่เก็บเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราไม่เก็บให้นะ
ป่ะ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 วันนี้มากันที่งานบ้านหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะฮะเจอน้องๆเขาน่ารักน่ารักทุกคนเอาเอาขยับไปขยับไป
โอ้เหมยซุงเจ้า
ขยับไปป่ะป่ะวันนี้มีโซเฟอร์ขับรถให้
ครับ เพื่อไว้ไง อ่าโอเคเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเนี่ยอ่ะคนแรกก่อนเชิญชวนคนไทยมาเที่ยวหน่อยมาชิมอาหารกันหน่อยเด้อ
กำไตเนาะ
อืมว่าภาษาไต้
มากำไตเนาะอ่าก็คนไทยมาแอวเนี่ย
มีมาแนะนำเนี่ยนี่อยากฟังสำเนียงแนะนำอาหารเขาเนี่ย มีอย่างแน่นี่
มาแอวเอ่อเมืองใต้ก็มันก็ติมีตั้งกินนำแล้วคนสาวก็ไม่นำนะ
เออ <laughs> โอเค
เอามาแล้วนะ
เอาให้ชิมให้ชิมชิมก่อนชิมก่อนแล้วมามามา
เยอะ
ให้สาวๆชิมก่อนแล้วเอาเลยครับ
อ๋อกิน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 
ครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็น เป็นการขอบคุณเนาะน้องๆก็เป็นดาราให้พี่เนาะเดี๋ยววันนี้ก็คือเป็นการนัดเจอกันฉลองกันในการเจอกันครั้งแรกนะครับ
กินเลยเด้อกินเลย
เอาเลยนะครับ
กินดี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 
นี่ อันนี้เป็นห้องมาเป็นยังวิ อันนี้ปลาหมึกว่ะ
ปลาหมึกอย่างบ่ปลาหมึกปรุงแต่งมาแต่ใส่บุบะหู
ปลาหมึก ปลาหมึก แล้วภาษาไทยใหญ่ล่ะ
ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกคือกัน
ปลาหมึกภาษาพม่าเอิ้นหยัง
หยิบเอาไว้ใจ
เหยียบเอาไว้เขาเด
จริงอ่ะ
ปีจิงาเหรอ
เบกิ้งง่า
เด็กจีญาเด็กจีญา
มันมีหลายอย่างอ่ะ มันเรียกไม่เหมือนมีหลายชนิด
มีหลายอย่าง
เออ
หลายชนิด
อันนี้ตำบักหุ่งเอิ้นหยังนี่ภาษาพม่า
ปิมโปตีทอง
อ่าปอตี
ฮะ
ปิมโปตีทอง
อิโปติเท่า อิโปติเท่า
ตีปอตีเท้า
แปลว่าตำบักหุง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุง
อ่ะกินเลยครับมา
กินเลยกินเลย กะ น้องๆเขาเป็นคนไทยใหญ่เนาะเป็นคนไทยใหญ่คนไทยใหญ่นี่เอ๊ะโอ้ภาษาภาษาบ่ต่างกันเลยอ่ะตอนแรกเขาคิดว่าเขาอยู่ที่โซปอลาวด้วยซ้ำแหละ
ครับ ครับ
แต่โบแมนเนี่ยนี่อยู่ที่พม่าพม่ามีไทยใหญ่ด้วย
ก่อนก่อนที่จะกินอ่ะขออนุญาตนะครับ
เอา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 ขออนุญาตครับ อ้าวมันเยินมันเยิน
มาเน้นฮักแพง ขอบคุณครับ
แพงแบ่งปัน มันยินมันเยิน อุ้ย ทำไมมันหวานจังอ่ะ
อืมหวานเต้ๆค่ะ
หวานแต่
มันหวานแต่แต่
เต้ๆหวานเต้
หวานแต่แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านอากาหวาน หวานกระดกกระดอ
ๆเออมันกระด้กกระดอ
หวานกระดกกระดอ
หวานคักหวานแน่แล้ว
หวานแน่
เอา
หวานโคตรหวานเหลือ
กินเลย
ยินดีที่ได้รู้จักอันนี้เป็นมิตรภาพข้ามประเทศเป็นมิตรภาพข้ามประเทศนะครับยินดีที่รู้จักน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมาก ที่น้องๆน่ารักมากอ่ะโอ้ยรีโรดน่ารักมากน่ารักในใน
ครับน่ารัก ในฉบับของน้องๆ
ฉบับของน้องๆนะเฮาเป็นกันเองเป็นกันเองกับพวกเรา
ครับ
ดีเป็นกันเองกับพวกเฮาหลายเติบเลยนะฮะอย่างน้องหอมน้องแตงโม
น้องแตงโมแล้วก็น้องบัว
น้องแตงโมน้อง
บัวค
น้องบัวคำน้องบัวคำนะซื้อกับเป็นไทยๆอย่างไทยๆเฮาอยู่แล้วเนาะ
บัวคำ บัวคำมวนนี่นี่ซื้อมวนนี่นี่บัวคำ
ซื้อม้วนบัวคำบัวลอย
อีหลาบัวคำ
ลีลาบัวคำน่ารักน่ารักเอาวันนี้ก็ได้
บัวคำกับไอ้ผู้ไทยดำเออคือกันได้ไอเข้ากันได้
อ๋อจะ
บ่แม่นนะบ่
ค่ำกับดำแม่นบ่
เออ บ่แม่นละบ่บ่แม่นละบ่
บละบละน้องน้องน้องก็คือน้องนะน้องก็คือน้องก็คือฮักกันแบบอายแบบน้องนี้มิตรภาพจะยาวนานกว่านะฮะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เดินทางมาอันนี้ก็มาสามสิบกิโลอันนี้เขาทำงานอยู่ทำงานอะไรทำงานอะไร
<laughs> ทำงานอะไรครับ
ทำงานเป็นแอดมิน
เป็นแอดมินอะไรแอดมิน
แอดมินอ๋อ
แอดมินเพจ
แอดมินเพจอ๋อดูแลเพจ
โอ้แสดงว่ามีความรู้นะเนี่ยมีความรู้อยู่เนาะ
อันนี้เป็นอะไร
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
แอดรถ
แอดรอน อันนี้สามสิบกิโลแต่เราเดินทางมาแปดร้อยกิโลนะครับ
แปดร้อยกิโลครับ
อันนี้ขายของออนไลน์ด้วย
ทำอะไรด้วยโอ้เก่งมากเก่งมาก
อ่า โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะเราก็ค่อยชมบรรยากาศเนาะ
ข้าวก่อนเนาะดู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 เมนูเราดูเมนูเรา
ครับ
ว้าวนี่ อีสานบ้านเฮาเลยเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ ภาษาพม่า
ติมปอตี
ติมบอตีเท้า
ติมปอตีเท้าติมปอตีเท้าอันนี้ล่ะผัดผักบุ้งอ่ะ
ติมปอตีเท้าติมปอตีเท้าติมปอ ผักบุ้ง
ดัตซุนยวสอ
แต่ซื้อแย่จ่อ
อ๋อซึ่งยอก่อ
อ่าซื้อยอกอ่ะ
โอเคอ่ะเรา
อันนี้แหละกระดูกหมูอ่ะ
เฮ้ย อันนั้นเราสั่งด้วยเหรอ
สั่งสั่ง
ว่ายนายโยจ่อ
เวนายูจออ๋อเวนเวนานูคือคือหมูเหรอ
ไม่นาโยจ่อ โอ้ยนาโยจ่อ ไม่
ซี่โครงหมู
ไม่หมูหมูหมูที่
อ๋อซี่โครงหมู
หมูคือว่า
เราว่าเตะเตะ
ว่าว่าตา
ว่าตะอ่ายังจำได้ไหมเราไป
ว่าตา
อ๋อ
กินว่าตะมาหน่อยเห็นไหม โอเคอ่ะกินข้าวเลยครับ
ตึ๊บเหมือนตึ๊บเลยเหมือนตึ๊บเลยโอเค
กินเลย
โอ้ยแดดเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเลย สวัสดียามเช้าครับบทเช้าละเที่ยงเลย <laughs> อันนี้วันสิบสองเที่ยงตรงเลยนะครับวันนี้อยู่ที่เอ่อ ประเทศพม่านะครับที่ท่าขี้เหล็กนะฮะ เสร็จแล้วก็เดินทางเข้ามื้อนี้น้อง หอมสวัสดีครับน้องหอมครับสวัสดีครับเป็นไงหลับฝันดีเลยเนาะเมื่อวานหนักไปหน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะ เราฟันดีด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อวานเราเต็มที่กับชีวิตจริงเลยเนาะ
เป็นการต้อนรับแบบไหน
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
ไปไปที่เราเขาเจ้าก็ต้องต้อนรับแบบนี้มาที่ไหนเราก็ต้อง
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอ่าที่นี่มีที่แลกเปลี่ยนเงินด้วยแต่ที่นี่เขาเราใช้เงินไทยก็ได้นะ
ต้องจัดต้องจัด แต่ผมไม่มีอะไรนะ
ไปเดี๋ยวจะพากันไปไหนครับเนี่ย
ไปกิน
อาหารพม่าค่ะ
ขอขอเป็นอาหารพม่าเลยนะโอเค
ใช่ค่ะมาพม่าต้องกินอาหารพม่า
ครับครับได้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 ครับเดี๋ยวจังไหนต้องเปิดให้เจ้าเจ้าหัวในหัวครับในหัวในหัวในหัว ขึ้นครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
สายพานไม่เป็นไร
ที่บริการผม
ไปโอ้มีรถสองแถวนะฮะสองแถวคอยบริการ ไป เดี๋ยวไปหาอาหารพม่ากินถอยหลังหน่อยนะเพราะว่า หน้ามันไปจุรถเขา เดี๋ยวรถเขาล้ม กะอากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะฮะ
เก่าเหรอ
อากาศก็ยังร้อนคือเก่าในช่วงที่เที่ยงนี้แต่บูฮูว่ายังบ่ได้เจอมาพม่ายังไม่เจอฝนเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวน้องสองคนพาไปกินอาหารพม่าถอยหลังนิดนึงแล้วก็ค่อยเดินหน้า
ตื่นกันกี่โมงเนี่ย
ให้ดูโรงแรมนะฮะโรงแรมนี้ก็จะมี
เราต้องกลับมานอนอีกแล้ว
ร้านขายดิวตี้ร้านขายเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ ร้านแลกเปลี่ยนเงิน อืม แต่ แพงไปหน่อยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
แพงอยู่นะผมบอกเลยว่าโคตรแพงเลยพี่
กับห้องขนาดนี้ ขอบอกว่าแพงมากครับเขาบอกว่าคนไทยนะฮะ ที่มาพักที่ นี่นะครับจะสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่เฮามื้อนี้เฮาจะให้โรงแรมต่อไปเฮาน่าจะนอนนี่คืนหนึ่งโรงแรมต่อไปเฮาจะให้น้องหอมนะฮะ
เป็นคนไปจอง
เป็นคนไปจองดีกว่านะครับให้คน
ราคาจะได้ต่างๆกันนะ
ท้องถิ่นไปจองให้ให้คนพม่าเองไปจองนะฮะ ปะการจราจรก็ยังคับคั่งอยู่เหมือนเดิมนะเมืองนี้เป็นเมืองเป็นเมืองคับคั่งเนาะ
เป็นตัวจังหวัดเลยนะ
ในตัวจังหวัดรถนี่แบบโอ้โห แต่อยังนี่แปลกนะมันบ่มีทางมาลาย
นี่เหรอ
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลยไฟแดงกะเอาเห็นแล้วนี่มีไฟแดงอยู่ มีไฟแดงอยู่
น่าจะไม่เยอะนะ
น่าจะน่าจะบ่หลาย
ถ้าเปรียบเสอุดรเนี่ย
แล้วปั๊มน้ำมันมีไหมแถวนี้
นี่ค่ะ
อ๋อก็มีเหมือนกันเนาะ
แต่ถ้าเป็นในตัวเมืองเลยไม่มีต้องออกข้างนอกนิดนึง
โอ้ต้องออกไปข้างนอกเลยโอ้
ออกไปนิดนึง
เติมเงินยากเลยเอาเอาที
อันนี้ขวาผ่านตลอดไหมครับเนี่ย
ขวาผ่านตลอดก็เหมือนกันจราจร
จราจรนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันขวาก็ต้องผ่านตลอดเหมือนกัน
ไม่ต้องติดไฟแดงใช่ไหม ดูพี่พี่ดู พี่ดูเส้นทางซิ
นี่ เรากำลังจะไปกินอาหารเหลาอาหารเหลาพม่าพอนะครับ ร้านกับข้าวนะครับอาหารพม่านะฮะ ร้านนี้ผมมาผมเคยย่างก่ายอยู่ครับเดินผ่านอยู่นะครับ มิงกะลาบา มิงกะลาบา หิวจังเลย เมยซุงคาเมยซุงคาเป็นไทยใหญ่นะเนี่ยไทยใหญ่นะเป็นอบเป็นคนพม่า โอเคไม่เป็นไร อู้ น่ากินอร่อยอร่อยโอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อ่ะไก่ไก่ไก่โอ้กำลังผัดกันเลยนะกำลังผัดกันเลย หิวจังเลยหิวอ๋อหิว <laughs> ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละไปนู่นโอเค เพื่อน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 กำลังมาเพื่อนกำลังมาเพื่อน my friend my friend เซียวเซียวเซียวกำลังมา โอ้ ถ้าเจ้าเอ็ดเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
ไอ้ดาไว้เดี๋ยวมาม่าเจี๊ยตาอ๋อเจี๊ยตาเป็นไก่นะคะไก่
ไก่เออไก่นี่เจี๊ยป่ะ
เจี๊ยดเจี๊ยดอ่าปลาซูนนะคะกุ้งกุ้ง
เจี๊ยเจี๊ย กุ้งกุ้งอันนี้กุ้ง น่ากินหิว
อ่าไปแล้ว
กินน้ำไหมที่พม่านะฮะเขามีจุด
น้ำให้บริการเหรอ
จุดน้ำให้บริการถ้าท่านใดที่เดินมาแล้วเหงื่อออกเราหิวน้ำมากๆครับเชิญได้เลยครับตรงนี้นะฮะเราก็จะตักเดี๋ยวตักให้ทีมงานบ้านนาหน่อยนะครับ
เหรอ No no
โอ้
no no no
เขาจะฮะ
เย็นนะเย็นสบาย
no no
เย็นสบายนะ
น้ำ
เอาลองดู
เย็นน้ำสะอาด
ลองดู
ต้นหอมลองดูดิ
น้ำสะอาดน้ำสะอาด
ลองดู
อ๋อให้ชิมอ่ะไม่ใช่ของกินนะ
ให้ชิม
หมายสุงค่ะ
เย็นไหมโอ้เย็นจังเลยเนาะเอามาเอามาเก็บไว้
เพราะว่าอันเนี้ยมันมันเป็นห้ม้อดินเมื่อก่อนไง
โอ เป็นหม้อดินเนาะมันเย็นเนาะ
แล้วก็มันมันคล้ายๆเหมือนแบบใครอยากจะมากินก็ได้อย่างเงี้ย
มันเย็น มีตะไคร่น้ำด้วยอ่าโอเคโอเค
เขาทำไว้แบบ ยังไงอะได้บุญนะได้บุญนะคนที่วางอย่างเงี้ย
นี่ เออ
เพราะว่าคนที่บางคนเขาไม่
ยอด
นี่คือเอ่อร้านอาหารนะครับริมถนนริมถนนที่อยู่ในใจกลางเมืองอ่าแห่งนี้นะครับท้าขี้เล็กนะฮะก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านนะครับอาหารพม่าโดยตรงเลยนะฮะ นี่น่าจะเป็นตับไก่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 อันนี้ปลาปลาปลาอันนั้นแม่ค้าแม่ค้ามิงกะลาบามิงกะลาบาอาหารน่าอร่อยมากหิวจังเลยค่อยก็หิวเลยเนาะอันนี้ยังก็เป็นเส้นเลย อาหารทุกอย่างน่ากินหมดเลยครับ น่ากินหมดเลยอ่ามีตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพริกฮะน้ำพริกน้ำพริกนะ น้ำพริกแล้วก็เป็นพวกผัดผัดถั่วถั่วโอ้ มะระมะระผัดมะระผัด มีเยอะ อะไร
เออไปเรียวอยู่เรือมา ไป ไปไป ไป เป็นอ่ะเป็นอ่ะ
เป็นอ่ะ
เป็นอ่ะ
อ๋อเป็นอ่ะถั่วถั่วอ๋อเป็นถั่วผัดถั่วผัด ถั่วผัดอันนี้เป็นแม่ค้า พูดไทยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไทยไม่ได้ไหมไทยไม่ได้พูดได้แต่พม่าพูดได้แต่พม่า ไม่ใช่ไทยใหญ่พม่าโอเค เราก็พูดได้แต่มิงกะลาบามิงกะลาบาแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคโอเคเอาจังไดเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับเอาบ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่อ ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อเนม
อ๋อพี่
จิบจี้ จิบจี้แคกแคก
โอเค
จิบจี้ โอเค ก็ขายน้องเขาจะเป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะก็จะขายอยู่นี่แหละนะฮะเป็นพนักงานเสิร์ฟ เอานี่แหละครับเดี๋ยวจะได้เฮากินอาหารเซตเติมพลังเซตคอยออกไปเลาะต่ออีกเทิร์นนึงนะครับป้า
ไหนอวตารสีเบียนอยู่ไหม อ่า ปลาดุกด้วยไหมคะ
ได้ครับ
แต่ว่าสูตรของพม่านะต้องลองชิมเนาะไม่ลองไม่รู้ค่ะ
ต้องลองมันต้องลอง
อ่าใช่ค่ะอันนี้อ่าน้าอยู่ไหม
แต่เบิ่งๆแล้วมันก็เป็นแต่แซ่บไปได้เอ
แต่เสียบแล้วเนาะ
มันเบิ่งแล้วคือว่าส่วนมากจะเป็นพวกพัดนะพัดแล้วก็ใส่น้ำมันโอเค
พี่เอ๋พี่เอ๋ลองดู
หิวแล้วโอ้ มัวแต่ไปดูอาหารกินนะครับสวัสดีครับมวยซุงค่ะ
ไม่สงค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
กินข้าวค่
มามา
เป็นไงป้านายเป็นไงบ้างอาหารอาหารคือป้าอยู่หำ
ะ
เออคือป้าอยู่เป็นยังไง
ตรงๆเนาะ
บอกตรงๆเลยเอา
ตรงเลยครับแบบปกติเราก็กินรสชาติของเราเนาะคือมานี่มันกะกะต่างอยู่ครับรสชาติมันต่างต่างจริงๆนะครับ
อืม มัน
ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยถูกปากอันนี้อันนี้พูดความจริงเนาะ
ต่างจังไหนอ่ะ อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็อร่อยในฉบับที่
แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ที่อร่อยมากอ่ะอืมอร่อยมาก
แต่ส่วนมากอาหารส่วนมากเขาจะพัด
ใช่ค่ะ
เขาจะเน้นเป็นผัดผัดทอดทอดเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
เน้นเป็นผัดผัดทอดทอด
ค่ะผัดทอดน้ำมันเยอะมาก
น้ำมันมันก็จะเยอะนิดนึงนะฮะ
แต่ว่าเวลากินมันไม่เลี่ยนนะคะพี่มันอร่อย
เวลากินมันไม่เลี่ยนก็แปลกอยู่เพราะว่ามัน
พูดได้แล้ว พี่แขกพี่แขกชิมหรือยัง
มันมีเครื่องเทศมีอย่างนะ
ค่ะ
มามาดูดิเดี๋ยวนี้เขาอันนี้อันนี้ชุดนี้เขาแถมใช่ไหม
ใช่ค่ะวางทุกโต๊ะอยู่แล้วถ้าถ้าเรามากินเขาจะเอานำมาวาง
วางทุกโต๊ะอยู่แล้ว อ๋อส่วนมากอาหารพม่านะจะอยู่ประมาณนี้จะ ผัดผัดทอดทอด
ถ้ากินกับข้าวพม่านี่คือต้องตามด้วยน้ำซุป
ผัดผัดทอดทอด นี่คือน้ำซุปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ถ้าหมดก็คือเติมได้ใช่
มีตลอด มีตลอดใช่ไหม
รสชาติก็จะออกแบบแกงแกงส้มแกงส้ม
เป็นยังไงแกงส้มเลยใช่ไหม
คือจะมีผักหลายอย่างมากที่รวมในเนี้ยมีทั้งหน่อไม้อันนี้คือน่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกหัวไชเท้าหรือเปล่า
อืม หัวไชเท้าใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็มีถั่วแล้วก็มี
มีผัก
ผักอันเนี้ยคือมันจะออกรสชาติส้มๆอ่ะเขากระเจี๊ยบหรือเปล่าใบกระเจี๊ยบ
ส้มๆอ่าใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะประมาณนั้นแล้วก็มี
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ถือว่าผ่าน
ใช่ค่ะอร่อย
พี่ชิมหนูเมื่อกี้แล้วโอเคอ่ะก็ผ่านดีนะ ก็อร่อยดีครับ แซ่บอยู่ครับ อืม แกงส้มนี่เองแกงส้มทางภาคใต้เฮานะฮะนี่คือน้ำซุปเขาก็คืออาหารมันเลียน อาหารทุกอย่างนี้มันมีความมันมันมีน้ำมันของมันอยู่แล้วเขาก็เลยใช้ตัดเปรี้ยวๆเนาะเอ๋เนาะ
อ่าใช่ค่ะอย่างเช่นพวกนี้ก็คือจะตัดเปรี้ยว
ใช่ใช่ครับ
นี่นี่นี่
ด้วยอ่าทุกอย่างเปรี้ยวหมดเลย
อันนี้ตัดเปรี้ยวอันนี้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 คืออะไรเนี่ย
อ่าคนไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าหัวอ่าอย่างหัวถั่วพู
ใส่ดิ
เป็นเป็นถั่วเหรอ
ใส่คำใหญ่ๆให้ดูซิครับ
ถั่ว อีกอย่างหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกภาษาอย่าง
ถั่ว อ่ะสิลองซิมเบิ้ง คำบากใหญ่เหมือนกันละ
กินให้ได้นะ
<laughs>
กินให้ได้นะ
อืม ก็อร่อยอะ มันเลยอ่ะมันเลยถ้ามันมากก็เอากระเทียมเขามีกระเทียมให้อืม
และอีกอย่างหนึ่งพี่เชื่อไหมเพราะว่ากินข้าวพม่านะมันไม่เหมือนข้าวอื่นนะอันเนี้ยไม่ข้าวนี้ไม่ไม่มีน้ำมันเห็นไหมข้าวมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เอา อ๋อ
กินกินเยอะแบบกินเยอะแค่ไหนมันก็ไม่อิ่มอ่ะพี่เอ๋
อ๋อ
มันเนี้ย
กินเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม
ปกติถ้าหนูอยู่บ้านนะหนูไม่กินขนาดนี้แต่ถ้ามากินกับข้าวมาสองจานก็หมดนะ
อืม อืม โอ้จริงป่ะ
เพราะว่ามันไม่มันแล้วก็มันกินแบบได้ง่ายอ่ะแต่ราคาแพงนะข้าวเนี้ย
อืม จริงป่ะ
จริงค่ะ
ข้าวหอมมะลิหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นข้าวของพม่าของของของพม่า
ข้าวของพม่าใช่ค่ะ
ข้าวพม่าข้าวพม่า
คนสำหรับคนที่เป็นโรคโรคความดันหรือเป็นเบาหวานนะที่เกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนอ่ะอ่าแต่กินข้าวอันเนี้ยดี
อืม อ่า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  ป้องกันใช่ใช่ โอ้ยดีมากเลย
บางคนเขาซื้อกินอันเนี้ย กระสอบนึงน่าจะประมาณพันกว่าบาทหรือเปล่าใช่ไหมเหรอ
อ่ะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ครับอันนี้เรียกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับ อะไรเนี่ย
อ่าเขาเรียกอะไรที่มันขมๆอ่ะ
เออมะระมะระ
มะระ
อันนี้เขาเรียกว่ามะระ
ค่ะ
ใส่มะระเสร็จปั๊บโอ้เมื่อกี้ลืมลืมกินตัวนี้ตัดเข้าไปเพราะว่าอาหารมันมันนะ อู้ก็โอเคก็โอเคแล้วมีตัวนี้ด้วย อันนี้อะไรหอม
ค่ะ
หอม หอมใส่ แล้วก็ตัวนี้ด้วยอ่ะ เอาให้มันครบเลย เขาว่าเป็นเครื่องเคียงฮะเป็นเครื่องเคียงทุกอย่าง เครื่องเคียงอยู่นี่ประมาณนี้เวลากินเนาะเขาจะมีเครื่องเคียงตั้งให้ตั้งให้เต็มโต๊ะเลย
ใช่ค่ะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรมาจัดเต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เหงื่อแตะเหงื่อเตียน
เอาจะคำเนี่ยเอาเอาถั่วงอกสักคำหน่อยพี่
ฮะ
แต่แต่กุ้งอร่อยนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
กุ้งอร่อยมาก
อืม
ถั่วงอกสักคำหน่อย
อะ
ถั่วงอกสักคำหน่อยพี่แก
อะไรนะ
ชิมชิมถั่วงอกสักคำหน่อย
มันเป็นอะไร
ให้ให้ชิม
วะ
ว่าถูกโต
เดาว่าส้มคักๆ <laughs> ให้ชิมเหรอ เอา ตามคำขอ ส้มผัก ฮะ
ส้มเนาะ
เออ ส้มผักถั่วงอกถั่วงอกเขามาเอ็ดเป็นส้มผักเสยเลยคล้ายๆส้มผักเขามาเอ็ดเป็นยำส้มผัก
มันไม่อิ่มจริงเนาะ มันพอแล้วพอ
ต่อไปจะชิมตัวนู้น ปลาดุก โอ้บนปลาดุกเว้ยปลา ปลายังก็คือ
ปลาดุกข้างหลังค่ะ
ปลาดุกกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะเอานิดนึงเขาจะทำเป็นจานเล็กๆเนาะ น่ารักน่ารัก อ่ะอันนี้เป็นออเดิร์ฟเราเราจะน่าจะน่าวันน่าจะพาไปกินหลายที่อยู่เนาะ
ค่ะ
ก็กินออเดิร์ฟกันแค่นี้ก็พอนะเอามามากินด้วยกันครับมาชวนหน่อยชวนเพื่อนๆหน่อยชวน เอฟ ซี หน่อยเลย
ไม่ซุ่งมา
เมยซุงค่ะ
มามามา
ค่ะ
มากินด้วยกันเด้อมากินด้วยกันอร่อยมากอาหารพม่า
มากินมากินจ้อมกัน
มากินน้ำเดียวมากินน้ำกันเอาว่าภาษาไทยใหญ่ละ
มากินข้าวต้มกันค่ะ
มากินข้าวต้มกัน
ข้าวกินข้าวจ้อมกัน
จอมกัน
จ้อมกัน
อ๋อจอมกัน
อ่า
มากินข้าวจอมกันอืมก็คือว่ามากินข้าวด้วยกันหรือว่ามากินข้าวน้ำกันนะฮะกะยังไงภาษาไทยใหญ่ยังไงเข้ากับฟังออกครับบอกมาจังไงฟังออกหมดเลยเมื่อวานเขาเขานินทาเราเราก็ยังฟังออกอะ <laughs> อ่ะโอเคมากินข้าวด้วยกันครับมาเนี่ยโอ้แซ่บหลายเลยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก อืม
แก
ไม่ตุ้ง
หลังจากที่เราเลือกอาหารมาแล้วเนาะโอเคอันนี้คือเมนูที่น้องหอมชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วอร่อยมากอร่อยคือเกาแด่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 บ่
เขาแด
เกาแด่วะ
รำเสมอ
อืม
เกาแด่ไหมเกาแด่ไหมเกาแด่เกาแด่เกาแด่โอ้นี่คืออาหารพม่ามื้อนี้ครับอิ่มเลยมื้อนี้โอ้
ကောင်းတယ် ဟာ
อร่อยมาก
เกาแด่เกาแด่เกาแด่ เกาแด่ อิ่มอร่อยอร่อยมาก อ่านี่นะฮะกับรสชาตินะครับรสชาติกับส่วนมากกับ ถือว่าคนไทยกินได้นะฮะกินได้อย่างเช่นอันนี้อะไร
อ๋อขาย
ไข่ ไข่ไข่ทอด
ขายอุ่น
ไข่ทอดฮะ
ขายอุ่น
<laughs> โอ้เฮือเตะเฮือแตนเลยฮะ อากาศมันอบเอาครับมื้อนี้ อันนี้อยู่ที่ถนนเอ่อ นี่ครับในตัวเมืองท่าขี้เหล็กเลยฮะ รถก็จะบึนวันบึนวันกันย่างหลายเลยครับตกยามมื้อแรงนี่บอกว่ารถนี่แน่นมากๆเลยนะฮะ ไปเราไปเราข้ามฝั่งไทยว่านี่เนาะ สาวพม่า ตามฝั่งไทย ป้าจังใดเดี๋ยวเฮาเปลี่ยนห้องนะครับเปลี่ยนห้องเสร็จแล้วก็ว่าจะไปย่างเบิ้งตลาดอยู่เอ่อท่าขี้เหล็กหรือว่าเขาจะพาเฮาไปใส่เฮากระโบงกันนะฮะเดี๋ยวจังใดถ้าติดตามเบิ้งนะครับมื้อนี้เฮาก็มีรถจะสะดวกสบายได้จักหน่อยนะฮะเอาถ้าน้องเขากินแล้วกันครับ